สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน วันนี้เราขอแนะนำ hoyacarnosa hoyacarnosa เป็นไม้ประดับใบสวย เป็นไม้เลื้อย มีใบมีลายด่าง ออกเหลืองเขียวขาวนิดๆนะคะ สวยงามมากค่ะ ใบทรงรูปไข่ สวยทีเดียวค่ะ ที่สวีเดนเขาก็นิยมนำมาประดับในมุมต่างๆ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว ไม้ประดับเหล่านี้ก็สามารถฟอกอากาศได้ด้วย และก็ดีต่อจิตใจในเรื่องของความสวยงามความน่ารักค่ะ ลักษณะของลำต้นก็เป็นลักษณะกลมนะคะ สีน้ำตาล จะมีน้ำยางใสๆค่ะ ส่วนใบก็เป็นรูปไข่ถึงรูปกลม ปลายแหลมโคนใบสอบ แผ่นใบจะแบนๆนะคะ และมีลวดลายที่สวยงาม เขาจะมีดอกด้วยนะคะ โดยปกติแล้วจะมีดอก จะเป็นช่อห้อยลงมา ซึ่งลักษณะของดอกคล้ายๆดอกรูปดาวค่ะ จะมีปลายกลีบ ซึ่งอันนี้เรายังไม่เห็นดอกนะคะ ซึ่งการเลี้ยงดูก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็สมบูรณ์เต็มที่เราเชื่อว่าเขาก็จะออกดอกค่ะ ดอกของเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะโฮย่าเป็นพันไม้เลื้อยที่เลี้ยงดูแลง่ายค่ะ เขาชอบดินโปร่ง ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ น้ำก็ไม่ต้องให้บ่อยนะคะ อันนี้เราถ่ายทำที่สวนเล็กๆในสวีเดนนะคะ แล้วก็ที่ทำงานด้วยค่ะ ใบของเขาที่แตกใหม่ๆจะออกสีชมพู สวยงามมากค่ะ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนมากเขาก็จะมาจัดเป็นซุ้มน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะวางไว้บริเวณหน้าต่าง อันนี้เราถ่ายที่ทำงานนะคะ hoyacarnosa ก็สามารถปรับตัวเข้ากับอากาศร้อนได้ดี ซึ่งก็เหมาะที่จะเลี้ยงเลี้ยงที่บ้านเราได้ด้วยนะคะ เขาก็นิยมปลูกเป็นไม้กระถางแขวนประดับค่ะ ตามมุมบ้านมุมหน้าต่างอย่างนี้ค่ะ สวยงามทีเดียว สำหรับการเลี้ยงดูเราถ่ายทำที่ทำงานที่เราทำอยู่นะคะ เขาก็จะมีตามมุมหน้าต่าง แทบทุกบานเลยค่ะ แล้วก็มีแสงอาทิตย์ส่องถึงนะคะ เขาก็ให้น้ำสัปดาห์ละครั้งเองค่ะ แล้วก็ให้เป็นปุ๋ยละลายช้า เขาก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่เหี่ยวเฉาค่ะ ก็แตกใบใหม่เรื่อยๆ สวยงามทีเดียวเลย โฮย่าคาโนซ่าก็เป็นไม้เลื้อย กอเล็กๆ น่ารัก เลี้ยงไว้ ดีต่อสายตาและจิตใจมองทีไรก็มีความสุขเพราะเขามีลายที่น่ารัก แถมฟอกอากาศได้ด้วย แล้วก็ให้ความสดชื่น กับผู้ที่ได้พบเห็นนะคะ มีไว้สกอก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกัน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและความโชคดี พบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ